ถ้าจอยไหนที่มันไม่รองรับนะครับ มันก็จะไม่มีปุ่มแบบนี้โชว์ขึ้นมาให้เราเช็คนะครับ ก็ให้พิมพ์ Stardew แบบนี้นะครับ มีนะครับเกมนี้ ถ้ามันมีอยู่ในแอปตัวนี้นะครับ แสดงว่ารองรับจอยนะครับ นี่ นะก็กดได้ทุกเมนูกด เห็นไหม ก็เดี๋ยวกัน มัวแต่ ครับก็ขอสวัสดีผู้ชมนะครับคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีเช็คเกมนะครับที่จอยตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้บนระบบ iOS นะครับผมไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad นะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้รองรับเกมทั้งหมดนะครับผม สำหรับวิธีเช็คนะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้เราไปที่ App Store นะครับ เปิด App Store ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็สำหรับ Apple Arcade นะครับ ถ้าใครที่สมัคร Apple Arcade ไว้นะครับ ผมก็มีคลิปทดสอบแล้วนะครับว่ามันเล่นเกมอะไรได้บ้างนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถจะเล่นกับจอยได้นะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเกมที่อยู่ข้างนอก Apple Arcade นะครับให้เราเช็คแบบนี้นะครับให้เราไปที่ค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาตรงนี้นะครับว่า Controller นะครับ C O N T R O L L นะครับ แบบนี้นะครับพิมพ์แบบนี้ ให้เราติดตั้งนะครับแอปสองแอปนี้นะครับ แอปที่มีสัญลักษณ์ที่เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับสัญลักษณ์เป็นรูปจอยนะครับพื้นหลังสีเขียวแล้วก็ สัญลักษณ์ของแอปที่เป็นรูปจอยสีน้ำเงินแล้วก็พื้นหลังสีฟ้านะครับ สองแอปเนี่ยนะครับเรียงกันเลยนะครับให้เราติดตั้งนะครับ แอปฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแอปเช็คจอยนะครับว่าใช้งานร่วมกับ iPad iPhone ได้หรือเปล่านะครับถ้าจอย รุ่นไหนที่มันรองรับนะครับเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีปุ่มแบบนี้แสดงขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะเช็คแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยว่าปุ่มไหนใช้ได้บ้างนะครับถ้า จอยไหนที่มันไม่รองรับนะครับมันก็จะไม่มีปุ่มแบบนี้โชว์ขึ้นมาให้เราเช็คนะครับ แล้วก็แอป อีกฝั่งซ้ายนะครับก็ เป็นแอปเช็คเกมนะครับที่มันเล่นได้นะครับจะเป็นเกมที่นอกเหนือจาก Apple Arcade นะครับมันจะเช็คเกมที่อยู่ใน Apple Arcade ไม่ได้นะครับ ให้เราเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเรียงเกมขึ้นมานะครับมันก็จะเรียงตามวันนะครับจากวันล่าสุดลงไปนะครับ เรียงตามตัวอักษรนะครับ A ถึง Z นะครับ ตัวเลขขึ้นก่อนนะครับเรียงตามตัวเลขก่อนแล้วก็จากนั้น A ถึง Z นะครับ แล้วก็เรียงตามราคานะครับ เนี่ยก็จะเรียง มันก็จะเรียงแบบ อ่าที่มันลดราคานะครับ ขึ้นก่อนนะครับ จากนั้นก็ เรียงตาม ฟรีนะครับฟรีลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงแพงนะครับ แต่มันไม่ได้เรียง จากราคาสูงไปต่ำนะครับ มันมันเรียงแบบว่าเรียง เรียงราคาแบบจากมากไปน้อย จากน้อยไปมากไม่ได้นะครับ มันจะเรียงจากราคาแบบ ลดก่อนนะครับ ลดราคาก่อนนะครับ เรียงจากฟรีแล้วก็เรียงจากราคาถูก ไปแพงนะครับ มันก็จะดูยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช็คเกมที่เราเล่นอยู่นะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ที่เป็นรูปแป้นขยายนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะครับ อย่าง ผมจะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกม Stardew Valley ให้ดูนะครับ ก็ให้พิมพ์ Stardew แบบนี้นะครับ Stardew อ่า มีนะครับเกมนี้ ถ้ามันมีอยู่ในแอปตัวนี้นะครับ แสดงว่ารองรับจอยนะครับ Stardew Valley นะครับ แล้วก็เกม จี ที เอ นะครับ จี ที เอ มีนะครับ จี ที เอ มีนะครับ อ่าจะมีอยู่สองภาคนะครับ Chinatown กับ Liberty นะครับ แต่ว่า San Andreas San Andreas น่าจะมีนะครับ พิมพ์ว่า San San Andreas นะครับ เนี่ยมีมีเหมือนกันนะครับ จี ที เอ San Andreas มีนะครับ เพียงแต่ว่าค้นหา จี ที เอ ไม่เจอนะครับ เป็นตัวย่อไม่เจอนะครับ ต้องพิมพ์ว่า San Andreas หรือว่า Grand Theft Auto นะครับ ถึงจะเจอนะครับ เกม Minecraft มีไหมนะครับ เช็คแบบนี้เลย Minecraft มีนะครับ นี่เห็นไหมโชว์ตรงนี้เนี่ย Minecraft Roblox Roblox มีนะครับ เล่นเกม Roblox ได้ด้วยนะครับ จอยตัวนี้นะครับ แล้วก็เกมอะไรอีก PES นะครับ PES มีไหม P E S นะครับ PES ไม่มีนะครับ ไม่รองรับเกมฟุตบอลนะครับ เกม PES ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็น e ฟุตบอลใช่ไหม e ฟุต ก็ไม่เจอนะครับ e ฟุตบอล FIFA นะครับ mobile รองรับหรือเปล่า ไม่มีนะครับ เกม FIFA ก็ไม่มี นะครับ สำหรับวิธีเช็คคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมเนี่ย มันมีเกมที่เล่นได้เยอะเลยนะครับ ประมาณเป็นพันๆนะฮะ ให้เราไปที่ category ตรงนี้แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันก็จะแบ่งหมวดเกมให้เรานะครับผมมีหมวดอะไรนะ Casual Entertainment Simulation นะครับ Entertainment ก็มีสามร้อยกว่าเกมแล้วนะครับ Action ก็ห้าร้อยแล้วนะครับแปดร้อย นะครับ อันนี้เป็นเกมอะไรที่นอกเหนือจากหมวดอีกเก้าร้อย ประมาณเกือบ สองพัน เกมแล้วมั้งครับ ที่มันเล่นกับจอยตัวนี้ได้นะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเล่นเกมที่ผมมีในเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผม ไปที่ All Game แล้วก็ให้เราไปตรงนี้ก็ได้นะ Search Stardew นะครับ Stardew อย่างเงี้ยก็กด กดเปิดนะครับ นี่เห็นไหม เล่นได้นะครับ เอ๊ะเสียงไม่มี เห็นไหม เนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องมือนะครับไอ้ผมจะใช้ขวานแล้วกันนะครับ เอานี้ก่อน นี่ อย่า ใช้ได้ทุกปุ่มนะฮะ เปลี่ยนเป็น เป็นขวานตัดต้นไม้ดู ขวานแล้วเปล่านี้เออใช่ เอ้ย นี่ นะก็กดได้ทุกเมนูกดสตาร์ทดู สตาร์ทไม่ได้นะครับกด X ดู quest เปิดกระเป๋านะครับ ตั้งค่า อะไรได้หมดเลยนะครับ มีแพดอนาล็อกใช้งานเหมือนกัน ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเช็คนะครับ ก็ใช้กับที่หนีบนะครับที่แถมไปในกล่องนะครับผมแถมที่หนีบด้วยนะครับลืมบอกนะครับ เช็คจอยก่อน เนี่ยเล่นได้นะครับ ไม่มีปัญหา จากนั้นก็ ทดสอบเล่นเกมกันเลย แป๊บนึงเปิดเสียง เห็นไหม เปิดก่อน มัวแต่ดูจอ เห็นไหมเล่นได้มีปัญหานะ เดี๋ยวก่อน ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีเช็คนะครับเกมนะครับว่า มีเกมไหนบ้างนะครับที่ใช้กับจอยตัวนี้ได้บ้างนะครับผม ส่วนทางซื้อจอยนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ